สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับกับ Fishing Trip นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาตกปลาเก๋านะแต่ว่าตกปลาเก๋าด้วยการใช้อุปกรณ์บ้านๆนะครับอุปกรณ์พื้นฐานของบ้านๆเรา ที่นักตกปลาหลายๆท่านเคยใช้ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะ เป็นคันไม้ไผ่นะครับ คือเนื่องจากเห็นหลายหลายท่านที่เคยใช้เคยทำหรือแบบว่าหลายคลิปเหมือนกันนะหลายคลิปหลายช่องที่เขาเอาไปยกปลาช่อนนะครับเป็นคันไม้ไผ่นะ ที่น้องแบกเห็นไหมครับเป็นคันไม้ไผ่ วันนี้ ผมก็จะ ลองเอามายกปลาเก๋าดูซิว่าวันนี้ผลงานเราจะเป็นยังไงนะครับ ผู้ร่วมชะตากรรมนะครับ <laughs> พาลุงมาตกปลานะครับสัญญากับแกไว้ นานละไม่ได้พามาสักทีวันนี้มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเหยื่อที่เราจะใช้ก็จะเป็นกุ้งสดนะครับ
ดูลุงจะเป็นลมไหมล่ะ
เอากุ้งสดมาหยกดูนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าหมายก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ นี่นะท่านผู้ชม วิธีการที่ผมเกี่ยวนะครับผมจะเอาตัวเบ็ดร้อยจากใต้ท้องขึ้นไปแทงทะลุนะครับแล้วก็มาเกี่ยว ของมาลองดูว่าจะเป็นยังไง ไม่ได้ทำนานแล้วท่านผู้ชม ครับ <coughs> มาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ จะได้ผลไหม เทคนิคเดียวกันก็คือเหมือนการหยกปลาช่อนนะครับ ยกแล้วปล่อยตก ยกปล่อยตก ปลาเล็กเยอะครับ ปลาเล็กเยอะท่านผู้ชม ลุง ถ้าตรงไหนไม่มีตัวก็ขยับได้เลย ขยับหาพื้นที่ใหม่ไปเรื่อยครับ เปลี่ยนเหลี่ยมครับท่านผู้ชมมาหัวมุมมั่ง
เมื่อกี้ออมขาดเหรอขาดไหม
ไม่ขาด อุ้ย กุ้งแตกกุ้งแตก กุ้งแตกกุ้งแตก เอาใหม่นะท่านผู้ชมเมื่อกี้ มีปึ๊ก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 เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ปลาน้อยมันกวนว่ะ
ใช่
เนี่ย
ปลาน้อยเยอะมาก
เออ
หอยเม่นเพียบเลยท่านผู้ชม ไม่มีที่ วันนี้ <coughs> เบ็ดรอกไม่เอามาเลยนะท่านผู้ชม เบ็ดรอกไม่ได้เอามาเลยครับ
อ่า
อะไรลุง
สนิทเลย สนิทสนิท
สนิท ออกยัง ปักอยู่เลยครับ
อุ้ยน้ำมันลึกเท่าไหร่วะ
ลึกครับ
มันก็ตอดอยู่นะปลาน้อย
ปลาน้อยเกินไปดิ ลองไปหาซอกหิน นากองนาโขดดูท่านผู้ชม มีดึงครับแต่เป็นปลาเล็กแต่มีสภาพเหมือนที่ปลาเก๋าดึงก็มีนะครับแต่ว่า ปลาเก๋าไซส์เล็ก ดูท่าน่าจะเป็นใน เก๋าสายบัวนะ <laughs> เสียว เสียวจริงๆ ก็ ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้แล้วมาทำมันก็ไม่ใช่แนวเราเนาะ มันไม่ใช่วิถีเรา <laughs> ไม่ใช่วิถีเรา <laughs> วิถีเราต้องตีตกปั่นกรอ <laughs> แต่ถ้าได้ตัวมันก็แบบ ก็น่าจะดีหน่อยนะฮะ สงสัยต้องเสียบแล้วท่านผู้ชม ปวดแขน <laughs> ปวดแขน หาซอกหินแล้วหารูเสียบนะ <laughs> นี่ เสียบปักๆไว้นะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดู นะครับ <laughs> ปวดแขน พยายามที่จะแบบว่า ทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะท่านผู้ชมจริงๆจริงๆทำแบบนี้นะเขาก็หลายคนทำเหมือนกัน หลายท่านก็ทำเหมือนกันแต่ว่า วิธีเรานะครับวิธีเรา ตีตก กรอกลับ นะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นดู <laughs> จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอพักกล้องก่อนนะ <laughs> สังหาทำช่างหาทำเอาแล้วครับทุกผู้ชมเอาลุงลองยกดู เบาๆนะ ล้างอย่างเดียว ล้างอย่างเดียว
เข้าหินวะ
อ่าฮะดึงตึงอย่างเดียว
เข้าหิน ฮะ
ตึงอย่างเดียว ขึ้นไหมขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
เอ้ย ขึ้นมาแล้ว <laughs> ไอ้สำเร็จท่านผู้ชมสำเร็จครับ
มาแล้วครับ
เอาโจใหม่ลุงโจใหม่ นี่ครับเก๋าดอกแดง
เดี๋ยวขาดจะขาด
<laughs> มาขึ้นมาระวังด้วย
เดี๋
เดี๋ยวค่อยถ่ายไปที
ตอนแรกคิดว่าไม่อยู่อ๋อ
นี่ครับ ผลงานของลุง มาครั้งแรกก็ได้ปลาเลยไม่ธรรมดานี่มานะครับ เป็นเก๋าดอกแดงนะตัวนี้นะเก็บ ท่านผู้ชม ย้ายมุมครับ 1 2 3 <laughs> 3 คันฝากไว้แค่นี้ดูนะครับ เผื่อมีเพิ่มนะ เผื่อมีผลงานเพิ่มนะครับย้ายมุมละ
มีอยู่แล้ว
ก่อนหน้านั้นเราอยู่
มีอยู่แล้วเชื่อผมนี่
มุมนั้น ฮะ
มีอยู่แล้วเชื่อผม
มีแล้วเหรอ
มีมันต้องมีเพิ่มอยู่แล้ว3 ขวดไม่พอหรอก
เฮ้ยคนละเรื่องเลย
นี่พูดถึงอะไรครับ
พูดถึงปลาครับ
อ๋อ
ขี้เมาจริงครับ
ตัดนะนี่ตัดได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ตัดครับ เอาลงโซเชียลเลยให้เห็นทั่วลูกทั่วหลานเลย
นี่ผมก็เสียนะครับเนี่ย
เอาเสียมานานแล้วครับลุงอ่ะ นี่ดูแสงเย็น
พูดว่า ต้องมีเพิ่มผมก็3 ขวดคงไม่พอแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมนึกว่าปลาอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวไปคุยกับน้องๆหน่อยไม่ไหวแล้วน้องอยู่รามไม่นี่นะ
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อย มีผลงานแล้วเราค่อยมาถ่ายต่อนะครับเป็นช็อตๆไป
เดี๋ยวจะบอกน้องๆ
นะเพราะว่าถ้า
ดำก็ดำแค่ตรงนั้นอย่ามาตรงนี้พี่มาก่อน
ถ่ายยาวๆอ่ะ เรายังไม่รู้เลยว่าผลงานอ่ะจะมีมาตอนไหนนะครับ
เดี๋ยวก่อนไปหลบอยู่แล้วก็
<laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยเก็บช็อตครับไป พักกล้อง <laughs> อ่ะ เฮียเบิร์ด ครับท่านผู้ชม มืดแล้ว อยู่กันจนมืดเลยครับก็ ผลงานก็เห็นในคลิปนะครับเป็นการมาทำครั้งแรกนะมาทำครั้งแรกก็เป็นคอนเทนต์นะครับมันเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆมาลองดูนะ ก็ยังถือว่าได้ผลงานนะ <laughs> นานๆได้ออกทำคลิปก็ พยายามที่จะหาคอนเทนต์แบบแปลกๆนะท่านผู้ชมเข้ามาให้ชมกันนะอ่ะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้แหละนะผลงานก็อยู่ในคลิปนะครับถ้าใครตามดูอยู่นะเป็นคลิปสั้นๆแหละนะผู้ชม คลิปสั้นๆแต่ระยะการทำคลิปเนี่ยยาวนานซะเหลือเกินนะตั้งแต่กลางวันท่านผู้ชม <laughs> นะผลงานตัวเดียวก็ถือว่ามีผลงานอยู่นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะ ก็ สามารถติดตามชมกันได้นะว่าทริปหน้าเราจะไปไหนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายเก็บอุปกรณ์ก่อนนะผู้ชม